สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .หก ทุกคน วันนี้นะคะพบกับคุณครูขนมจีนนะคะ สอนในรายวิชาภาษาไทย วันนี้นะคะ ครูก็จะมาให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับคำไทยเจ็ดชนิดนะคะ ซึ่งเรานะคะก็ได้เรียนนะคะ อ่ะคำนามคำกริยาใช่ไหมคะคำสรรพนามนะคะ แล้วก็คำวิเศษไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับคำบุพบทกันนะคะ เด็กๆมาดูกันว่าคำบุพบทนะคะคือ คำนะคะ หรือเป็นคำที่มีหน้าที่ทำอะไรได้บ้างนะคะ มาดูกันเลยนะคะ คำบุพบทนะคะก็คือคำที่อยู่ข้างหน้าคำนามนะคะ หรือคำสรรพนามนะคะ จะทำหน้าที่แสดงความสัมพันธ์นะคะ กับคำนามหรือคำสรรพนามในประโยคนั้นๆนะคะ แบ่งออกเป็นทั้งหมดสี่ประเภทนะคะ ดังนี้นะคะเด็กๆคำบุพบทนะคะจะแบ่งออกเป็นสี่ประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่งนะคะก็คือคำบุพบทบอกสถานที่นะคะ เด็กๆคำบุพบทบอกสถานที่อย่างเช่นนะคะ อย่างเช่นคอมพิวเตอร์อยู่บนโต๊ะนะคะ เด็กๆคะลองสังเกตนะคะ คำที่ มีสีแดงนะคะที่เป็นสีแดงนะคะ คือคำบุพบทนะคะ คือเป็นคำบุพบทบอกสถานที่นะคะคอมพิวเตอร์นะคะ อยู่บนโต๊ะ โต๊ะคือคำ นามนั่นเองนะคะ คำนามนั่นเองนะคะ จะเห็นว่าจะอยู่หน้าคำนามนะคะ ต่อมา ตลาดนะคะ อยู่หน้าปากซอยนะคะ คำบุพบทคือคำว่า คำไหนคะ คำบุพบทคือคำว่าหน้านั่นเองนะคะ อ่ะ จะบอกนะคะสถานที่ว่าอยู่ตรงไหนนะคะ ก็คืออยู่หน้าปากซอย ดังนั้นนะคะคำบุพบทบอกสถานที่ก็จะทำให้พวกเราเนี่ยรู้ว่าอยู่ข้างบนหรือว่าอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างหน้าหรือว่าอยู่ข้างหลัง หรือว่าอยู่ข้างๆนั่นเองนะคะ ต่อมา คำบุพบทนะคะ บอกสถานที่เนี่ยมีข้อควรระวังนะคะเด็กๆ คือคำบุพบทบอกสถานที่นะคะ และคำวิเศษบอกสถานที่จะใช้คำเหมือนกันเลยนะคะ แต่การวางตำแหน่งจะแตกต่างกัน โดยด้านหลังของคำบุพบทนะคะ จะต้องมีคำนามนะคะ หรือคำสรรพนามอยู่เสมอ เด็กๆคะสามารถกลับไปทบทวนคำนามกับคำสรรพนามได้นะ จากคลิปนะคะ ย้อนหลังนะคะของคุณครูนะคะ ไปเปิดดูได้เลยนะคะ อ่ะ จะต้องมีคำนามหรือคำสรรพนามอยู่เสมอนะคะ ส่วนคำวิเศษนะคะ ก็มักจะอยู่ด้านหลังของคำที่จะต้องการขยายนั่นเองอ่ะอาจจะยังไม่เข้าใจงั้นมาดูกันนะคะ อย่างเช่น แม่นั่งอยู่ข้างหน้าฉันนะคะ แม่นั่งอยู่ข้างหน้าฉัน จะแสดงตำแหน่งของแม่นะคะ และตัวของฉันว่าแม่เนี่ยอยู่ข้างหน้าของฉันใช่ไหมคะ ดังนั้นคำว่าข้างหน้านะคะคำนี้นะคะ จะจัดอยู่ในคำบุพบทนั่นเองนะคะ บุพบทบอกสถานที่นะคะ แต่เด็กๆมาดูกัน แม่นั่งอยู่ข้างหน้านะคะ แม่นั่งอยู่ข้างหน้า ข้างหน้านะคะ ที่ไม่ได้มี ไม่ได้มี ไม่ได้มีอะไรคะอ่าไม่ได้มีคำนามหรือคำสรรพนามต่อท้ายนะคะ ก็คือจะเป็นการขยายคำว่าแม่นะคะ เพื่อบอกตำแหน่งว่าแม่เนี่ยอยู่ข้างหน้าดังนั้น ก็จะจัดคำว่าข้างหน้านะคะ อยู่ในคำวิเศษนั่นเองนะคะ ซึ่งเด็กๆจะต้องสังเกตนะคะ ถ้าหากว่าเขาถามว่าอ่าคำคำไหนนะคะ คือคำบุพบทเด็กๆจะต้องดูบริบทของประโยคด้วยนะคะอ่ามาดูต่อไปเลยนะคะคำบุพบทประเภทที่สองนะคะ ก็คือจะบอกความเป็นเจ้าของนะคะ บอกความเป็นเจ้าของอย่างเช่น ตุ๊กตาตัวนี้เป็นของเธอ ตุ๊กตาตัวนี้เป็นของเธอ คำบุพบทคือคำว่า คำว่าอะไรคะ คำว่าของนะคะ อ่า บ่งบอกเลยว่าตุ๊กตาตัวนี้เป็นของของใคร ของเธอนั่นเองนะคะ ต่อมาที่นี่เหมือนเมืองแห่งความฝันนะคะ แห่งความฝันนั่นเองนะคะ ก็จะบอกความเป็นเจ้าของนะคะ หรืออ่ะบ่งบอกนะคะ สถานที่ต่างๆนะคะอ่ะอาจจะเกิดจากความฝันหรือความคิดจินตนาการต่างๆนะคะ เขาเลยจะใช้คำว่าแห่งนั่นเองนะคะ ต่อมาคำบุพบทบอกความเกี่ยวข้องนะคะคำบุพบทบอกความเกี่ยวข้องมาดูตัวอย่างกันนะคะ ฉันตั้งใจเรียนเพื่อให้มีความรู้มากๆนะคะอ่ะเกี่ยวข้องกันไหม ฉันตั้งใจเรียนเพื่อให้มีความรู้มากๆนะคะ ดังนั้นนะคะคำว่าเพื่อก็จะใช้แสดงความเกี่ยวข้องของประโยคนั่นเองนะคะ ดังนั้นคำบุพบทก็คือคำว่าเพื่อนะคะเด็กๆ ต่อมาพ่อให้เงินแก่น้องนะคะคำว่าแก่นะคะคำว่าแก่คือคำบุพบทนะคะ พ่อให้เงินแก่น้องนะคะ เป็นการบอกถึงความเกี่ยวข้องกันนั่นเองนะคะ ต่อมา คำบุพบทประเภทที่สี่นะคะ ก็คือคำบุพบทบอกเวลานะคะ เด็กๆ อย่างเช่น ไปว่ายน้ำมาเมื่อวานนะคะ ไปว่ายน้ำมาเมื่อวาน หรือว่าไปตลาดตั้งแต่เช้านะคะ ไปทะเล ไปถึงทะเลเนี่ยเมื่อคืนนะคะ หรือว่าพวกเราเนี่ยรับประทานอาหารเย็นตั้งแต่หกโมงนะคะ เด็กๆเห็นไหมว่า อ่ะเขาใช้คำว่าเมื่อนะคะ บ่งบอกเวลาว่าเมื่อวานนี้ เมื่อคืน เมื่อเช้า หรือว่าตั้งแต่เช้า ตั้งแต่หกโมง ตั้งแต่บ่ายนะคะ ดังนั้นคำบุพบทบอกเวลาก็จะมีคำว่าเมื่อ คำว่าตั้งแต่นะคะ แล้วก็จะตามด้วยเวลานะคะ กลางวัน กลางคืน เช้านะคะ เด็กๆลองสังเกตประโยคดีๆนะคะ ต่อมาหน้าที่ของคำบุพบทนะคะ หน้าที่ของคำบุพบทก็คือ ขยายคำนาม ขยายคำสรรพนาม ขยายคำกริยา ขยายคำวิเศษนะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น ครูมอบรางวัลนะคะ แด่ผู้ชนะประกวดคัดลายมือ เด็กๆคะ ลองหาคำบุพบทสิคะ เด็กๆว่าคำไหนคือคำบุพบทคะ อ่ะครูให้เวลาดูนะ ในประโยคนี้นะคะ คำไหนคือคำบุพบทเอ่ย คำว่าแด่นั่นเองนะคะ คำว่าแด่นะคะ คือคำบุพบทนะคะ จะช่วยขยายคำกริยา คำกริยาในที่นี้ก็คือคำว่ามอบนั่นเองนะคะ ดังนั้นคำว่าแด่จึงขยายคำว่ามอบนะคะ เด็กๆ ต่อมามาดูใบงานกันนะคะ ใบงานเรื่องคำบุพบทนะคะ คำชี้แจง ให้นักเรียนนะคะ ขีดเส้นใต้คำบุพบทในประโยคนะคะอ่ะเด็กๆอ่านประโยคดีๆนะคะ แล้วลองหาสิคะว่าคำบุพบทนะคะ คือคำไหนนะคะ ซึ่งคำบุพบทก็มีทั้งหมดกี่ประเภทคะ มีทั้งหมดสี่ประเภทด้วยกันนะคะ เด็กๆสามารถกลับไปดูทบทวนได้เลยนะคะ ว่าแต่ละประเภทนะคะ มีหลักสังเกตยังไงนะคะ แล้วก็ลองขีดเส้นใต้นะคะ ขีดเส้นใต้คำที่เป็นคำบุพบทนะคะ โดยการใช้ดินสอขีดก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็มาให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับคำบุพบทนะคะ เพียงเท่านี้ หากเด็กๆมีข้อสงสัยคำถามใดๆนะคะ สามารถที่จะสอบถามเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะ ช่วงนี้อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าอ่ะใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะคะ จะได้มาเจอกันแล้วนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ